ตั้งแต่กี้หั่นแม่วินวินเป็นตะล่มตะตายพุ่นล่ะคันมันสิเป็นมันเป็นปึ๊บโลด
ไม่ได้ตั้งหลักเลยใช่ไหม
บ่ได้ตั้งหลักว่ากูสิเป็นหยังเลย
แม่เจ็บตรงไหนมันล้มตรงนั้นตอนนั้นอะเจ็บตรงไหน
หัวนี่แล้ว
อ๋อหัวฟาดเลยเหรอแม่
หัวฟาดลงทางนี้เลยแหม
ข้างหลังเลยเหรอ
เออ
ใครไปเจอแม่
ร้านหน่อย ที่สั่งมาเด้อค่ะเด้อยานี่ล่ะเคโอนี่ล่ะกิน
<laughs>
ว่ามันดีคักเติบอยู่ว่ามันตายเกิดใหม่พุ่นล่ะไปเว้าเราก็ได้
โอ้ ยจ้ะแม่สุดยอดเลย
เออ
วันนี้ก็มาเจอกับพรผลิตภัณฑ์ เคโอ ของเรานะคะวันนี้พรออกมาเยี่ยมลูกค้าที่ทานผลิตภัณฑ์ เคโอ ของเรานะคะลูกค้าท่านนี้ก็จบการรักษาเพราะว่าก่อนหน้านี้มีอาการวินเวียนหน้ามืดบ้านหมุนน้ำในหูไม่เท่ากันแล้วก็โคลงเคลงนะคะหลังจากทานไปแล้วเห็นผลลัพธ์ที่ชัดเจนแล้วก็กลับมาใช้ชีวิตได้ปกตินะคะวันนี้ลูกค้าก็ยินดีที่จะมาแชร์ประสบการณ์อยากจะบอกต่อกับคนที่มีอาการเดียวกันนะคะวันนี้เราไปเจอตัวจริงเสียงจริงกันเลยค่ะสวัสดีค่ะแม่
สวัสดีค่ะ
ค่ะคุณแม่ช่วยแนะนำตัวเองก่อนคุณแม่ชื่ออะไร
จ้าแม่ชื่อแม่จันท่าลีเขาสูงบ้านหันน้อยตำบลมันยาอำเภอหนองหานจังหวัดอุดรธานี
ค่ะ จ้า
อันอายุหัน70 ปี
อายุ70 ปีค่ะ
จ้า
จ้า
ตั้งแต่กี้หันแม่วินวิน เป็นตะล่มตะตายพุ่นล่ะ
จ้า
บัดนี้แม่ได้มาเปิดโทรศัพท์เบิ่งแม่ก็เลยเห็นอันเพิ่นโฆษณาอยู่ในโทรศัพท์
จ้า
ว่าเคโอแม่ก็เลยว่าบ้าลองซื้อมากินลองเบิ่งกันนะมันสิแพงส่ำใด
จ้า
แม่ก็เลยว่าจั่งซี้คันแพงหลายแม่ก็บ่มีเงินแม่นบ่แม่ก็เลยว่าเอาอันส่ำเงินเจ้าของมีอย่าได้ไปเป็นหนี้เพิ่น
ค่ะ <laughs> จ้าแม่
ก็เลยสั่งมาว่าอันละคันสมมุติว่าเท่านี้มันสิราคาเท่าใดก็เลยซื้อมากิน แม่ว่ามันดีตั้งแต่ สามเม็ดสี่เม็ด
สามแผง 3-4 เม็ดแรกเลยเหรอแม่
3 เม็ด4 เม็ดที่แรกแม่ว่ามันซูนแม่อยู่เดะ มัน
ค่ะ
เป็นหัวแม่นี่มันสิสว่างออก มันสิบ่หนัก
อืม ตอนนั้นมันหนักหัวมันร้าวลงอย่างนี้เหรอแม่
เอ มันสิเป็นหนักๆมันสิเป็นอึ้งตึงมันสิเป็นบ่แจ้งวันเถาะ
จ้า
มันสิเป็น
อืม
ให้ว่า มันสิเป็นหนักเติบอยู่ ตอนแม่เป็นอยู่หั่น
จ้า ค่ะ
แม่เห็นเพิ่นโฆษณาแม่ก็เลยซื้อมากินเบิ่งแม่มากินลองเบิ่งแล้วแม่ก็ว่ามันดีคักอยู่
จ้า <laughs> ค่ะ
เออ แม่ว่าแม่ดีคักอยู่
อ่า
ผู้ลูกก็ว่าเขาว่าอีแม่ซื้อมากินโลด
อ๋อเขาไม่ว่าใช่ไหมแม่ลูกเขาก็ไม่ว่า
เออ บ่เขาบ่ว่า
จ้า
อีแม่ซื้อมากินโลดอย่าให้มันเบิด
อืมจ้า
อันที่แม่อันเอา โทรไปสุดรุ่นนี่เขาเจ้ามาเฮียนแม่เว้าสู่เขาเจ้าฟังเขาเจ้าเลยว่าสั่งให้แน่
อ๋อ อ๋อรอบคือแม่จบการรักษาไปตั้งแต่เซตแรกแล้วเหรอแม่
เออรอบวังนึงหั่นน่ะ เออ
แล้วที่แม่โทรไปสั่งกับพรรอบที่สองนี่ก็คือ
อันที่สองเป็นของแม่อยู่อันที่สามนะอันที่สามเอออันที่สาม
เพื่อนบ้านฝาก อ๋ออันที่สาม อ๋อครั้งที่สาม
อันที่สามเป็นของเพิ่น
ไหนแม่โชว์กล่องยาที่ยาที่สั่งมา
นี่ยาที่สั่งมาเด้อค่ะเด้อยานี่ล่ะเคโอนี่ล่ะกิน ว่ามันดีคักเติบอยู่ว่ามันตายเกิดใหม่พุ่นล่ะไปเว้าแล้วก็ได้
ค่ะ โอ้ ยจ้ะแม่สุดยอดเลย มันแม่คะแม่รู้สึกว่ายังไงมันแพงไปไหมจากที่ได้รู้ราคา
อัน เฮารู้จักที่แรกแม่ก็ว่าแพงอยู่
จ้ะ
แม่ว่าแพงอยู่แต่กูไปหาหมอแฮงแพงกว่านี้
อืมใช่ใช่
แม่ว่าตอนแม่เป็นแม่เบิดเป็นหมื่นแล้วเดะ
จ้ะ
ห
ไปหาที่ยังอะไรยังไงมาบ้าง
มอจักรีแม่ไปเที่ยวไปมื้อที่แรกกัน2,800
คลินิกแล้วแม่
คลินิก
แม่ไปหาหมอที่ไหนมาบ้าง
หาคลินิกแล้ว
หาคลินิกเขา
6คลินิกแล้ว
หมอคลินิกเขาทำยังไงให้แม่
ฉีดยาเข็มหนึ่ง
จ้ะ
ก็เอายาเม็ดมาให้กินก็ว่าแก้วินกินยาให้หมดนะ
อ่า
กินเบิดแล้วให้มาฉีดอีกนะแม่ก็ไปอีก
จ้ะ
3 มื้อเรียนกันแม่ก็ไป
อืม
อันแต่ว่าบ่มีผู้ขับให้ดอกรถเอิ้นหาหมู่เอา
อ๋อให้เขาพาไปใช่ไหมแม่
เขาพาไป
ปกติแม่ขับรถกระบะเองเหรอแม่
แม่บ่ขับจักเที่ยแม่ขับบ่เป็นแม่ย้าน
อ๋อ <laughs> นึกว่าขับ
แต่กี้มีแต่คุณตาเพิ่นมาเสียได้หว่าง5 เดือนเนี่ยได้5 เดือนวันที่15ว่างั้น
อ๋อ คุณตาเพิ่งเสียไปใช่ไหมแม่
จ้า แล้วเดี๋ยวแต่
จ้ะ
ยายกับหลานย่ากับหลานอยู่นำกัน
อ๋อ อ๋อย่ากับหลานใช่ไหมแม่ดูแลหลานด้วยนะคะ
จ้า จ้า
จ้ะ
อยู่สองคนนี่ล่ะ
คุ้มไหมหลังจากตัดสินใจแล้วเนี่ย
อันแม่ว่าแม่นคุ้มคักอยู่แม่ว่าเอ้า มันสิเป็นจั่งใดก็เป็นคันกูบ่ลองเบิ่งกูก็บ่รู้แม่นบ่
จ้ะ
แม่ก็เลยลองเบิ่งว่า บ้าตั้งแต่กูไปหาหมอแฮ่งเบิดหลายตัว
ใช่แม่
แม่ว่า
อ่า
ไปหาเขาปั๊บเขาก็เอาปั๊บเลยเอามากินมันก็บ่ดีแม่นบ่
จ้ะ
บาดนี้แม่ก็เลยว่ากูสิซื้อลองเบิ่งกันนะที่แรกบ่อยากเว้าสู่ลูกฟังเด้ย้านเขาให้เนาะว่ามันแพงแม่นบ่
จ้ะ จ้ะ
ก็สร้างแล้วกูบ่ได้ขอเงินสูแม่นบ่แม่ว่า
จ้ะ จ้ะแม่
เงินก็เงินอยู่ถุงแม่พู้นตั่ว กูซื้อกินลองเบิ่งแล้วกูเป็นผู้เป็นแม่ก็ว่าสิแหล้ว
นะ นะแม่คนไม่เป็นไม่มีทางเข้าใจ
นั่นล่ะ
ค่ะ
เอ้า เห็นเขาเจ้าย่างยอกๆแยกๆอยู่เฮาก็หนหวยเดะเฮาไปบ่ได้นะ
อืมจ้ะ
เขาเจ้าย่างนำทางก็หนหวย
ค่ะ
โตอยากไปได้คือเขาเจ้า
จ้ะ
ก็คาแต่วินอยู่จั่งซี้มื้อหนึ่งแม่นั่งอยู่หน้าบ้านนี่โต๊ะนี่ล่ะ
จ้ะ
วูบไปเลย
อืม
วูบเขาเจ้าฟ้าวซาวเอาเขาเจ้าจูงเข้ามาในเรือนพี้
อ๋อค่ะ
แต่ก่อนแม่สิกินยาเดะ
จ้ะ
เป็นแต่ก่อนแม่สิกินยา
จ้ะ
แม่เป็น เลงๆอยู่หั่น3-4 เที่ย แม่ก็เลยมาเปิดโทรศัพท์เห็นนี่ล่ะก็แม่สิได้กิน
อืม จ้ะ ตัดสินใจเอาวันนั้นเลยเหรอแม่
มื้อนั้นเลย เปิดโทรศัพท์เห็นเนาะ
<laughs> อืม
มันคือจั่งโรคของเจ้าของแท้แม่ว่าแม่นบ่
อ่า
ผู้อื่นเพิ่นก็เป็นคือกันตั่วตั้งแต่ผู้อื่นเพิ่นยังเซาแม่เลยว่าซี้
จ้ะ ไปเห็นคลิปไหนที่โดนใจที่สุด
อัน ของอันพ่อใหญ่อันนั้นล่ะพ่อใหญ่ที่ลูกชายเพิ่นออกมาเบิ่งหั่นล่ะ
อ๋อจ้ะ
จักพ่อใหญ่อิหยังบ่จำชื่อเพิ่นบ่ได้ดอก
จ้ะ คุณตาท่านหัวฟาดพื้นไปนะแม่
เออหัวฟาดพื้นคือกันนั่นล่ะแม่ก็เลยว่า
อ๋อ อ๋อแม่ก็มีอาการถึงขั้นล้มหัวฟาดพื้นเหรอแม่
เที่ยหนึ่ง
ค่ะ เทียหนึ่งค่ะเป็นหนักถึงขั้นว่าต้องไปนอนไหมแม่โรงพยาบาลไหม ค่ะ
มันเป็นในลักษณะสมมุติว่ามันเป็นแล้ว ยาที่นำหมอมาแม่นบ่
จ้า
แม่ก็มากินคันกินแล้วภายใน30นาทีมันสิหาย
อ๋อจ้า
ยานั่น มันก็หายแม่ก็ไปได้มาได้คือเก่าคันมันสิเป็นมันเป็นปึ๊บโลด
อืม ไม่ได้ตั้งหลักเลยใช่ไหม
บ่ได้ตั้งหลักว่ากูสิเป็นหยังเลย
แม่เจ็บตรงไหนมันล้มตรงนั้นตอนนั้นอะเจ็บตรงไหน
หัวนี่แล้ว
อ๋อหัวฟาดเลยเหรอแม่
หัวฟาดลงทางนี้เลยแหม
ข้างหลังเลยเหรอใครไปเจอแม่
เออ หลานน้อย
แล้วเขาทำยังไง
ก็เอิ้นซุมอยู่นี่แหล้วมาเอิ้นพี่น้องอยู่เลาะนี่ล่ะมาเอิ้นมาเขาเจ้าก็มาโจมขึ้นโจมขึ้นแล้วเขาเจ้าเอายามาทาหัวให้ ลูกชายโทรมาพอดีก็ อันเฒ่าดองมาเฒ่าดองก็เอาขึ้นรถไปเลยไปหาหมอเอ็กซเรย์เลย
จ้ะ อ๋อได้นอนโรงพยาบาลไหมแต่ว่าเขาเอ็กซเรย์ให้
บ่ได้นอน เออเขาเอ็กซเรย์ให้
หมดค่าเอ็กซเรย์ไปกี่บาท
อันไปคลินิกเขา2,800
อ๋อ เขาเอ็กซเรย์ให้หมดไป2,800นะ
จ้ะ
รวมๆแล้วแม่หมดค่าใช้จ่ายในการรักษาตัวมาโดยตลอดนี่เยอะ
ประมาณหมื่นแล้ว
ปันเป็นหมื่นแล้ว
คันบ่ว่าไปแม่ว่า
อืมแม่
คันบ่ว่าไปเพิ่น
แม่คิดว่าแม่จะเป็นยังไงถ้าแม่ยังไม่มาเจอ KO
โอ้ยแม่ว่า แม่บ่ยืน
ค่ะ
แม่ว่าแม่สิบ่ยืนเลยล่ะ
จ้า
เพราะว่ามันสิเป็นกลางคืนเฮานอนหลับๆอยู่มันก็เป็นแหม
อ๋อค่ะแม่
อยู่กับหลานน้อยสองคนแม่นบ่
จ้า
อัน กะละมังน้อยก็ได้เอาถุงยางซุบไว้ ยาดมยาหมองยาหยังอยู่กับตานี่เบิด
เตรียม
เตรียมใส่กระตานี่ไว้เบิด
จ้า
คันวินมาอีหลาเอายามาให้แม่กินหลานน้อยก็เอายามาให้กินเอาซ้ำมาไว้ถ้าหากไว้ถ้าอ้วกใส่
อืม อ๋อมันอะไรออกแม่มันลมออกเฉยๆหรือว่ายังไง
เทิงลมเทิงน้ำเทิงหยังอยู่ในท้องในไส้เฮานี่ไล่ขี้เพี้ยขี้โป่งพุ่นแล้วออก
อืม จ้ะเคยไหมมีว่ารถฉุกเฉินมารับตัว ยังไม่ถึงขั้นนั้นใช่ไหมแม่
บ่ เพราะว่าแม่ก็บ่มักไปโรงพยาบาล
จ้ะ
ประวัติแม่อยู่โรงพยาบาลสิบ่มีเดะ
อืม
เพราะว่าแม่บ่เคยเป็นเบาหวานบ่เคยเป็นหยังซี้นะ
เอาโรคประจำตัวแม่ไม่มีใช่ไหม
บ่มีหยังมีตั้งแต่วิน
มีแต่เรื่องอันนี้อย่างเดียว
มีแต่วินอย่างเดียวนี่
ค่ะมันมาหนักๆช่วงไหน
2 เดือนคืนหลัง
2 เดือนคืนหลังนี่นะเป็นหนักเป็นถี่มาโดยตลอดเลย
2 เดือนคืนทั้งหลัง เป็นที่เลย2 มื้อ 3 มื้อเป็น2 มื้อ 3 มื้อเป็น
รวมๆแล้วแม่เป็นมาประมาณ1 ปี
บ่ฮอดปีดอก
จ้ะ
สิบ่ฮอดปีดอก
จ้ะ
แต่ว่าหั้นมันมาเป็นหนักหว่างแม่ใกล้สิสั่งยานี่ล่ะ
จ้ะมันเห็นผลลัพธ์ประมาณที่เท่าไหร่นะแม่
แม่ว่ามันได้3 เม็ดเท่านั้นแหล้ว แม่กินเบิ่ง
มันออกเลยมัน
มันเมื่อยหัวมันนี่สิเมื่อยออก มันสิบ่เป็นอึ้งตึงอิงติ่งอะนะมันสิบ่เป็น
จ้ะ
หนักๆอะนะ
จ้ะ
หัวนั่นน่ะ แม่ก็ว่ามันดีคักอยู่ คันผู้ใดเป็นจั่งซี้ก็ฟ้าวซื้อมาโลดยังว่าเลยว่าซี้
จ้ะ
เดี๋ยวนี้แม่ขี่มอไซค์ได้แล้วเดะ
โอ้โหจ้ะ
เออ
แต่ก่อนนี้ไม่กล้าขับเลยใช่ไหมแม่
โอ้ บ่น้องก็บ่ให้ขี่น้องสาวก็เอาไปไว้เรือนพู้นเรือนเขาพู้นเขาย้านเอื้อยขี่
อ๋อ กลัวแม่ไปขี่นะคะแม่ลองนึกดูถ้าแม่ขี่มันจะเป็นยังไงตอนที่แม่มีอาการเวียน
เออคัน โอ๊ยคันห่าล้มลงหั้นแม่ก็ตายโลดแล้ว แต่ว่าแม่ขี่2-3มื้อก็บ่เป็นหยังเดะล่ะ
เนาะแม่ จ้ะ
เพราะว่ามันบ่มีอาการสิวินเดะ
ถือว่าใช้ชีวิตได้ปกติหรือยัง
ปกติ
ค่ะตอนนั้นมีปัญหาถึงขั้นไหนนะแม่ตอนที่มีวินเวียนเนี่ย
โอ๊ยแม่ไปไสแม่ก็ไปบ่ได้
จ้ะ
สิไปไสคันมีผู้ชวนว่าไปหั้นไปนี่แม่บ่ไป
จ้ะ
แม่ย้านมันวิน
ค่ะ
คันวินแล้วก็อายคนพร้อมจักสิหามกันเข้าโรงบาลแม่นบ่
ได้ไหม จ้ะ
แม่ก็เลยบ่ไป
อ๋อ คงลือนะแม่เนาะถ้าไปเวียนอยู่ตลาดอะไรอย่างเงี้ย
นั่นแหล้วเราไปเป็นอยู่ทั่วทีปทั่วแดนเดะเฮ็ดจั่งใดเนาะ
จ้ะ
อันนี้ว่ามันแม่ถูกคักอยู่ดอก
จ้ะแม่เชื่อหรือยังว่าคนที่แม่ดูอ่ะคือลูกค้าที่จริงตัวจริงเสียงจริงเขาเป็นจริง
ถูกกับ แม่นแม่คิดว่าจั่งซั้นล่ะอันกับผู้นั่นเด้ผู้หนึ่งเพิ่นเว้าอยู่นั่น
ๆจ้ะ
หลวงพ่อน่ะ
อ๋อจ้ะใช่
หลวงพ่อเพิ่นเว้าอยู่นั่น
ใช่ค่ะแม่หลวงตาท่านก็หายเป็นมาหลายปีแล้วแม่
เพิ่นว่าสิดีก็แม่สิเชื่อเนาะกินเบิ่งแล้วเพิ่นขึ้นหลังคาก็ได้เพิ่นว่า
จ้ะ <chuckles>
แม่ก็เลยว่าเพิ่นเป็นพระเพิ่นบ่ตั๋วแท้แน่นอน
ใช่แม่
แม่ว่า
ใช่ ค่ะมันก็เลยทำให้แม่มั่นใจใช่ไหมแม่ก็เลยกล้าตัดสินใจที่จะสั่งซื้อตั้งแต่โทรไปเลย
มั่นใจ แม่น
ตังค์แล้วเนาะแม่
บ่
จ้ะ
เสียดาย
ค่ะ
บ
มี
่
จ้ะ
เสียดายตั่วลูกก็สิหามาส่งมาให้ใช้อยู่แหมเนาะ
อ่า
<laughs>
ถ้ามีคะแนนสัก100คะแนนเนี่ยแม่จันทาจะให้คะแนนกี่คะแนน
ฮ้วยคันว่าร้อยแม่ก็สิให้ร้อยโลดแหล้ว
ว้าสุดยอดเลยนะคะ
เพราะว่ามันเซาแหม
มี ใช่กล้าพูดเต็มปากเลยว่ามัน
แต่กี้ เออกล้าพูดเต็มปากเลยว่ามันดี
จ้ะ
แม่ก็ว่ามันดีแล้วผู้ใดก็ถามแม่เดะว่าเอ้ายายเจ้าคือบ่วิน ก็บ่ได้เว้าสู่เขาเจ้าฟังล่ะ
จ้ะ
คันผู้เขาเจ้าสนใจเขาเจ้าก็มาถามค่าเรือนแม่นบ่
จ้ะ
ก็เว้าสู่เขาเจ้าฟังอยู่
จ้ะ
แต่ว่ามันแพงจักหน่อยเด้อ
ฮะ
อันสำหรับเรา ส่ำว่าเราเป็นนี่มันบ่แพงดอก
มันไม่ได้ทานตลอดนะแม่
เออ แม่น
ฮะ
แม่ก็เลยว่าสำหรับเรานี่กินเบิ่งคันมันไคเราก็รู้จัก
จ้ะ
คันบ่ไคเราก็บ่กินล่ะเนาะ
ใช่ แม่
เออ
แม่ครับส่วนมากลูกค้าที่เขาดูอ่ะเขาจะเห็นวิดีโอที่หนูมาสัมภาษณ์แม่อย่างเงี้ย
อา
เขาจะคิดว่าหนูไปจ้างแม่มาพูดน่ะ
โอ๊ยจักว่าสิจ้างเฮ็ดหยังเนาะ
อยากให้แม่บอก
เขาคิด
จ้า
สมมุติแม่นอยู่ดอกอันซุมเขาเจ้าลูกค้าอั่นขายหยกขายยาแนวอื่นเขาเจ้าก็คิดว่าจั่งซั้นล่ะ
จ้า
อือ
จ้ะ
บ่จ้างก็บ่เป็นหยังดอก เว้าความจริงเนาะ
<laughs> จ้ะ
เว้าความจริงเดะนี่บ่ได้เว้าความเท็จเดะ
อืม
โอ้ยแม่ซ้ำสิกวาดเรือนถูเรือนนี่แม่เฮ็ดบ่ได้เดะ
จ้ะ
แต่กี้เดะนี่เดี๋ยวนี้ตื่นขึ้นมาแม่เฮ็ดเรียบร้อยเบิด
อืมสุดยอดเลยแม่ค่ะ
แม่ต้องคันเรือนบ่แล้วคือแม่บ่แล้วคันบ่ได้ถูเรือนแล้วคือแม่บ่แล้ว
อืม จ้ะ
ต้องเฮ็ดให้มันแล้วซะก่อน
ค่ะ เคโอ ของเราตอบโจทย์ลูกค้าได้ขนาดนี้นะคะคุณแม่ก็ถือว่าท่านทานแล้วท่านหาย
อืม
ท่านมั่นใจ 100% หายเพราะว่าทานแค่ผลิตภัณฑ์ เคโอ ตัวเดียวนะคะ
กินแต่เพิ่นนี่ล่ะตัวเดียวบ่กินแนวอื่นเลย
จ้ะ ลืมถามแม่แสบกระเพาะหรือว่าอะไรมีผลข้างเคียงไหม
บ่ดิ
ค่ะ
บ่มี
จ้ะ ไม่แสบ
แม่ก็คิดอยู่เดะที่แรกแม่คิดว่าอ๋อมันสิบ่แพ้กระเพาะบ่ก็คิดว่าอยู่
จ้ะ
แต่ว่ากินเบิ่งแล้วบ่เป็น
ไม่เป็นเนาะค่ะสุดยอดเลยนะคะ
อืม แต่ว่าก็แม่ตอนแม่สิกินแม่ก็บ่ได้ถามแล้วว่าแพ้กระเพาะบ่แม่ก็บ่ได้ว่า
แต่กังวลอยู่ใช่ไหม
เออแต่ว่ากังวลใจอยู่ว่าสิแพ้กระเพาะบ่น้อก็ว่าอยู่
แต่ทานแล้วไม่มี
บ่เป็นหยัง
นะ
อืม
คะสุดยอดเลยนะคะสำหรับผลิตภัณฑ์ เคโอ ของเรานะคะถือว่าตอบโจทย์ลูกค้าในเรื่องของอาการวินเวียนน้ำมืดบ้านหมุนน้ำในหูไม่เท่ากันโคลงเคลงนะคะเพราะว่าคุณแม่จันทรานะคะตัดสินใจทานผลิตภัณฑ์ เคโอ ของเราทำให้ท่านหายกลับมาใช้ชีวิตได้ปกตินะคะถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคามากๆสำหรับลูกค้าที่มีอาการเดียวกันนะคะอยากสอบถามอยากปรึกษากับผลิตภัณฑ์ เคโอ ของเราโทรเข้ามาปรึกษากับพรตามเบอร์โทรด้านล่างที่พรติดแจ้งไว้ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะพรกับคุณแม่จันทาก็จะขอตัวไปก่อนนะคะพรก็ขอบคุณคุณแม่จันทามากๆขอให้แม่สุขภาพแข็งแรง
ค่ะขอบคุณค่ะ